ขออวยพรให้ Routeen เป็นหมวดสาระบันเทิงความรู้ไลฟ์สไตล์ต่างๆ ที่มอบความสุขความสนุกสร้าง Routeen ประจำวันให้ทุกๆคนเรียนรู้สนุกปลอดภัยไปด้วยกัน
ขอให้สมาชิก Routeen สามัคคีแล้วกันนะมีปัญหาอะไรก็พูดคุยกัน
Happy Anniversary Routeen นะครับ ก็ขอให้ ทำคอนเทนต์แบบดีๆ แบบนี้ออกไปอีกนานๆครับผมเพราะเราจะรอติดตามชม อยู่เสมอครับ ขอบคุณครับ
ก็ในเวลาที่ Routeen จะครบรอบ1 ปีนะครับ ก็ขอให้เป็นสื่อที่ ทำคอนเทนต์ดีๆ ออกมา มากมายอย่างเป็น Routeen แล้วเราก็จะอ่านมันอย่างเป็น Routeen เช่นกันครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday นะครับ ขอให้ Routeen อยู่คู่กับ คนไทย แล้วก็ คนทั่วโลกไปนานๆเลยนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ Routeen ขอให้ Routeen มีความสุขมากๆ
ให้พี่ๆทีมงาน Routeen แล้วก็คนทำทุกคนหวังเป้าหมายแล้วก็ขอให้ทำได้ตามนั้นนะครับผม
ยินดีกับ ชาว Routeen ทุกคนนะครับ
ขอให้เจริญเจริญแล้วก็ทำเพจอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยละกันนะครับ
อยู่ดูการเติบโตของกันและกันไปเรื่อยๆนะ
ขอให้เป็นสื่อที่ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม
ขอให้ Routeen เติบโต อย่างยิ่งใหญ่และเป็น Routeen ที่ดีสำหรับผู้ชมผู้อ่านทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ